เรียบร้อยนี่เลยนะครับสำหรับไอวอลสกายเลอร์นั่นเองนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับผม ก็ต้อง ก
Chegou a hora, solta o som.
ราบ สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผม patch ใหม่เลยทีเดียวนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับรับของฟรีนะครับแล้วก็อัปเดตกิจกรรมที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้แน่นอน 100% นะครับตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นเมาส์พี่ไหมนะครับก็จะมาแบบในส่วนกิจกรรมคล้ายๆCR7 นั่นเองนะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมงูเห่านะครับผม พี่เรียกว่าเป็นกิจกรรมงูเห่านั่นเองนะครับก็จะมีงูสีส้มๆนะครับโคตรเท่เดเลกุดพี่บอกเลยนะครับคลิปนี้พี่เดี๋ยวพี่พามาดูเลยไม่ว่าจะมีไอวอลมี skin ปืนโอ้โหอัปเดตเยอะแยะมากมายจริงๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับแล้วก็การแจกเพชรพี่นะครับเปลี่ยนรูป แบบใหม่แล้วนะครับพี่จะทิ้งบัตร
Chegou a hora, solta o som.
Garena ไว้ใต้คลิปปักหมุดไว้เลยนะครับใครไวใครได้นั่นเองนะครับ ถ้าใครนะครับกดกระดิ่งไว้ก็รอรับได้เลยนะครับแล้วก็ใน EP หน้าเนี่ยไม่แน่อาจจะสุ่มแจกก็ได้นะครับแต่EP นี้จะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็พี่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บหาเพชร Free Fire ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็เว็บเติมเพชรด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันเลยนะครับชื่อเพจว่านะครับผม Bishop รับเติมเพชร Free Fire นะครับปลอดภัย 100% นั่นเองนะครับมา
Chegou a hora,
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ พามาดูเลยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเลยแต่ก่อนจะไปดูนะครับผม
solta o som.
ก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เลยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับนี่คู่แต่งงานนั่นเองนะครับผมก็มีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับใครที่ได้กล่องของขวัญเนี่ยก็จะเป็นกล่องแหวนมั่นนั่นเองนะครับก็ได้รับฟรีๆนะครับแต่ใครที่ไม่ทันนะครับก็มีขายในร้านค้านั่นเองนะครับมีขายกล่องของขวัญในร้านค้าด้วยนะครับ ราคา 99 เพชรนั่นเองนะครับนี่พี่ก็มีแล้วนะครับพี่รับฟรีแล้วนะครับพี่ก็ขอเพื่อนๆไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะกดรับกันหรือเปล่านั่นเองนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่พามาดูเลยสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตใหม่นะครับในส่วนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ชี้แจงนิดนึงนะครับสำหรับคลิปที่ลงเมื่อวานที่ สอนโหลด Free Fire Max นะครับผมก็ตอนนี้รออัปเดตอยู่เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ใหม่ลงไปใต้คลิปนะครับผมสำหรับ Free Fire Max นะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่พามาดูสำหรับกิจกรรมงูเห่าเลยนะครับผมมีอะไรกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับอย่างแรกก็คือรูปแบนเนอร์กิจกรรมนะครับนี่เลยนะครับ เหมือนอะไรคล้ายไหมคล้ายๆ CR7 นั่นเองนะครับเหมือนกันเลยแหละนะครับก็จะมีคร่าวๆรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็จะมาในส่วนวันที่ น่าจะวันที่6นะครับมันไม่วันนี้ก็วันที่6วันที่7นี่แหละนะครับก็รอดูอีกทีนึงนะครับว่าจะเข้าเซิร์ฟตอนไหนนะครับผมก็จะมีในส่วนนะครับรูปตัวละครท่าทางนะครับมีงูเห่าสีม่วงนะครับแล้วก็มีส่วนเก็บโทเค็นนะครับโทเค็นงูเห่าเนาะเลือกง่ายๆเลยนะครับผมนะ <laughs> เลือกง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นแบนเนอร์หลักเลยนะครับผมนี่เป็นรูปงูเห่านะครับผม ในส่วนต่อไปเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับก็จะมีกระเป๋า2สีด้วยกันนะมีทั้งสีฟ้าสีแดงนะครับผมสีแดงเนี่ยไอ้สีส้มเนี่ยก็จะเป็นรูปงูเห่านะครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3นี่ประมาณนี้นะครับผมเนาะคร่าวๆนะครับผม ในส่วนต่อไปนี้เดี๋ยวพี่พามาดูใกล้ๆเลยในส่วนไอวอลนะครับผมไอวอลงูเห่าโคตรเท่ดูดิ โคตรเอาอ่ะดูดิโอ้โหไอวอลงูเห่านะครับมีเชือกตรงกลางเวลาถือจะประมาณนี้ โคตรแจ่มอ่ะ แจ่มจัดนะบอกเลยว่าแจ่มจัดเอาดูใกล้ๆนะครับผมนี่ นะครับโคตรอยากได้ นะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบเก็บโทเค็นในกิจกรรมแรกนะครับผมน่าจะเป็นของฟรีเลยแหละนะไม่ฟรีก็ราคาไม่แพงพี่บอกเลยไม่ฟรีก็ราคาไม่แพงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าสวยนะครับบอกเลยว่าสวยนะครับผม ต่อไปที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือดาบคาตานะกิจกรรมงูเห่านะครับผม โคตรเท่ดูดิ คาตานะดูใกล้ๆครับผมเดี๋ยวพี่หมุนให้ดูเลยดูดิ คือตรงดาบนะครับเป็นสีเหลืองๆเหมือนสะเก็ดไฟอ่ะเหมือนร้อนๆอยู่อ่ะเหมือนยังร้อนๆอยู่นะครับแต่เอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมีในส่วน ตรงด้ามจับนะครับแล้วก็มีตาเป็นตางูตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับผมตรงเนี้ยดูเมาส์พี่นะตรงเนี้ยเห็นไหมนะครับก็จะมีตามันอยู่นะครับแดงๆน้อยๆนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนต่อไปนี้นะที่พลาดไม่ได้นี่ ก็ที่เหมือนที่นั่งบัลลังก์อ่ะแต่ไม่ใช่นะครับแต่ไม่ใช่นะครับโทเค็นตรงนี้ไม่ใช่โทเค็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไว้แบบตั้งเก็บเพชรเก็บอะไรอ่ะในล็อบบี้ก่อนเข้าเกมนะครับผมตรงนี้แหละนะครับผมมาดูเรื่องส่วนต่อไปที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นนี่ลูกซอง หัวกะโหลกโอ้โห โคตรเท่ดูดิ เอ้ยโคตรเอาอ่ะดูดิเป็นหัวกะโหลกแล้วก็มีแบบด้ามจับเนี่ยเป็นแบบเป็นเหมือนไม้นะครับผมไม้แกะสลักเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับแล้วก็มีก้อนเนื้ออะไร <laughs> ก้อนเนื้อนะครับผม อะไรวะเนี่ยตลกมากมั้งเนี่ย นะครับผมก็จะมีแดงๆเหมือนแบบกล้ามคนน่ะเนื้อกล้ามคนเลยอ่ะโอ้โหเท่นะครับแล้วก็ที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนนี้เลยไม้เบสบอลนั่นเองนะครับโคตรเท่นะครับก็จะมีเหมือนแบบ ผสมสีพันเหมือนริบบิ้นนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะครับผมนี่นะครับผมก็น่าจะเป็นของฟรีแหละนะครับน่าจะเป็นของฟรีในส่วนกิจกรรมนี้แหละนะครับนี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนโลโก้นะครับผมครอปป้านั่นเองนะครับผมไม่ใช่งูเห่าละนะครับเป็นกิจกรรมครอปป้า พี่เพิ่งนึกได้โอ้โห เนี่ยโลโก้แบบนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมคอปป้านั่นเองนะครับผมในส่วนต่อไปเป็นท่าทางครับผมนี่ดูปึ๊บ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 นี่ท่าทางตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมชุดใหม่ด้วยนะครับนี่เป็นไง ยังแจม <laughs> บอกเลยว่ายังแจมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นชุดใหม่เลยนะครับมีก็มีเซ็ตผู้ชายผู้หญิงนะครับผมก็การแลกเนี่ยง่ายๆเลยนะครับการแลกง่ายเลยนี่แลกในส่วนโทเค็น FF นั่นเองนะครับผมแลก50โทเค็นเท่านั้นเองนะครับผมเอ้ยไม่ใช่50เด็กก็มีหมวกมีอันนี้เป็น150 250นะประมาณ250เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะ ราคาเท่าไหร่นะครับของโทเค็น FF นั่นเองหลายคนก็มีนะครับผมมีเยอะเลยแหละนะครับโทเค็น FF นะครับผมเนาะในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนตัวละครใหม่นี่ก็คือสกาเลอร์นั่นเองนะพี่ก็รีวิวไปตั้งแต่คลิปเมื่อวานเมื่อก่อนแล้วนะครับผมก็หาดูกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมาในเร็วๆนี้แน่นอน 100% ที่การันตีได้เลย ในส่วนต่อไปนะเป็นท่าทางนะครับผมท่าทางในส่วน skin ปืนนะครับผม skin ปืนที่เปิดอัปเกรดนะครับผมเป็นปืน งูเห่านั่นแหละนะครับงูเห่าเป็น skin ปืนคอปป้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนท่าทางนะครับมาดูกันมีกี่ท่าทางมีทั้งหมด8ท่าทางครับผมนี่มีท่าคอปป้ามีท่าหมัดคอปป้านะครับมีท่าที่พี่บอกเมื่อกี้เลยเป็นท่า skin ปืนคอปป้านั่นเองครับเป็นปืนอัปเกรดนะครับเป็นปืนMP40 นะครับผมสีส้ม นะครับผมแล้วก็มีท่ามอไซค์นะครับมีท่าหมัด มีท่ายึดพื้นนะครับนิ้วเดียวด้วยนะ <laughs> นิ้วเดียวนะครับแล้วก็มีท่ากระโดดเตะมีท่าหมัดโอ้โหเยอะแยะจริงๆพี่บอกเลยว่าท่าทางชุดนี้นะครับเด็ดกว่าท่าปักธงด้วยซ้ำนะครับมีแต่ท่าเทพๆแร่ๆเลยนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับพี่บอกเลยว่าสุดบอกคำเดียวว่าสุดจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเป็นภาพรวมนะครับผมสำหรับเซตชุดต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะครับผมในเซิร์ฟปกตินั่นเองนะในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับโอ้โหดูดิเยอะแยะมากมายนะครับผมดู ตามนี้ได้เลยนะครับผม ในส่วนต่อไปที่พี่บอกนะครับเห็นไหม นี่นะครับที่จะเข้ามาในนะครับอาวุธอัปเกรดนั่นเองครับเป็น MP40 นะครับ MP40 Cobra นั่นเองนะครับดูโคตรเท่พี่บอกเลยโคตรเท่ดูดินะครับดูปลายกระบอกมีข้างหน้าเป็นแบบเป็นตาแบบแดงๆเป็นตางูอะนะครับแล้วก็มีเขี้ยว โคตรเท่บอกจริงๆนะครับเรามาดูใกล้ๆอันนี้เป็นอีก skin ปืนหนึ่งนะครับผมมีสีสีด้วยกันน่าจะเข้ามาในตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับตู้สุ่มปืนนั่นแหละนะครับผมนะดูมีสีสีสวยๆเลยนะครับสวยๆแร่ๆเลยนะครับสำหรับสี skin ปืนนี้มีสีสีด้วยกันนะครับมาอันนี้เป็นสีส้มนะครับอันนี้เป็นสีม่วงนะครับ โคตรเท่อะสีส้มจะเหมือนไฟประกายออกมาเป็นไฟลุกข้างบนข้างๆนะครับส่วนสีม่วงเนี่ยก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะครับผมส่วนสะเก็ดไฟต่างๆก็จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับแล้วก็สีต่อไปเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะครับผมตรงข้างๆไหนจะเป็นสีม่วงนะครับตรงไฟเนี่ยเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับสีสุดท้ายก็คือสีเขียวนั่นเองครับนี่มาดูกันนะครับสีเขียวก็ข้างๆเป็นสีฟ้าๆนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็สวยอะบอกคำเดียวว่าสวยจริงๆนะครับเนี่ยดูดินะครับสวยจริงๆนะครับผมโอ้โหห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับส่วนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะอยู่มาในตู้สุ่มแหละนะครับถ้าพี่ให้เดานะมาในตู้สุ่มแน่นอน 100% นั่นเองนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับที่จะเข้ามาในตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับผมก็กิจกรรมคอปป้านั่นเองนะครับกิจกรรมคอปป้านะครับไม่ใช่กิจกรรมงูเห่านะ กิจกรรมงูเห่าเป็นพี่ตั้งเองนะครับผม <laughs> ตั้งเองขึ้นมานะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกอันหนึ่งที่ลืมบอกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนตั้งค่าการตอบสนองนะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือมุมมองอิสระนั่นเองนะครับผมอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับก็ลองไปปรับเล่นดูนะครับแล้วก็ในส่วนการควบคุมก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมเนาะแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกนึงก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับการเปิดฟังก์ชันฟิลเตอร์อาจจะส่งผลต่อประสบการณ์การเล่นนั่นเองนะครับก็จะเหมือนแบบว่า เป็นภาพที่สวยขึ้นแต่ว่าการเล่นเนี่ยก็จะ แบบเราไม่ถนัดอ่ะมันก็จะ ส่งผลต่อการเล่นได้นะครับก็จะ น้องๆเนี่ยต้อง ปรับปรุงฝีมือให้เข้ากับด่านนั้นๆนะครับผมแล้วก็ฟิลเตอร์นั้นๆด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับตามที่เข้าใจเนาะแล้วก็ในส่วนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ของฟรีก็น่าจะกดรับกันหมดแล้วแหละนะครับผมเนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยมา บอก
Chegou a hora,
กิจกรรมที่จะ เข้ามานะครับผมประมาณนี้นะครับรายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับก็มีของฟรีของไม่ฟรีแน่นอนพี่บอกเลยส่วนของฟรีแน่ๆนะครับพี่แจกเพชรนะครับผมแจกเพชรมูลค่า204เพชรเลยเพราะว่าพี่แจก68เพชรนะครับ1รางวัลเป็น3รางวัลครับพี่แจก3รางวัลรางวัลละ68เพชรนั่นเองนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งบัตร
solta o som.
Garena ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ3รางวัลใครไวเอาไปเลยนะครับแล้วก็ใครที่ดูจบก็รอรับเพชรอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บ